Audio Book สุขกับเสียง
นิทานอีสปคำกลอนเรื่องจอมขอจ๋อจ๋อเจี๊ยกเจี๊ยกแต่งโดยตุ๊ปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปปั้นภาพโดยพี่ตู่นฤมลตนวันสมบัติ เจี๊ยกเจี๊ยกจ๋อจ๋อลอลิงห้อยโหนโจรวิ่งกลิ้งกลิ้งจ๋อหวอ หยุกหยิกไม่หยุดไม่นิ่งสุกสนจริงๆเจี๊ยกจ๋อเจี๊ยกจ๋อ ใครมีขนมอร่อยเจี๊ยกจ๋อจะคอยขอจ๋อขอจ๋อ เพื่อนเพื่อนแบ่งขนมให้เจี๊ยกจ๋อไว้ไวกินไม่ยอมพอ จ๋อมีขนมอร่อยเพื่อนเพื่อนคอยคอยขนมของจ๋อ ใครขอจ๋อก็ไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่พอไม่พอ เพื่อนเพื่อนก็เลยไม่รักไม่ทายไม่ทักไม่มองเจี๊ยกจ๋อ เจี๊ยกจ๋อแบะปากแบะอกตลกตลกไม่ง้อไม่ง้อ ไปอยู่ที่อื่นก็ได้เพื่อนใหม่มากมายมีให้จ๋อขอ เพื่อนใหม่จ๋อตีสนิทสะเกาสะกิดประแจ๋ประจ๋อ กระรอกหางจุกกระปุกกินลูกท้อสุกหวานคอหวานคอ ลูกท้ออร่อยอร่อยขอหน่อยขอหน่อยขอจ๋อขอจ๋อ กระรอกมีท้อ10 ลูกแบ่งให้3 ลูกไม่เอาไม่พอ กระรอกเบื่อหน่ายเดินหนีไม่เอาก็ดีไม่ง้อไม่ง้อ เจี๊ยกจ๋อโกรธควันออกหูเดี๋ยวเถอะหน้าดูจะรู้ฤทธิ์จ๋อ ผลักกระรอกล้มก้นจำเบ้าแล้วจ๋อก็เข้าไปแย่งลูกท้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ไม่รักไม่ทายไม่ทักไม่มองเจี๊ยกจ๋อ มีขนมเขาก็แบ่งกันไม่ให้ไม่ปันไม่เล่นกับจ๋อ ไม่มีเพื่อนเหลือสักตัวจ๋อกลัวจ๋อกลัวช่วยจ๋อช่วยจ๋อ เกี่ยวก้อยคืนดีกันนะจ๋อเลิกแล้วล่ะขอจ๋อขอจ๋อ
Audio Book สุขกับเสียง